ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เล่าข่าวเลสเตอร์ซิตี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปฟังกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่ จากสนามหญ้าสู่สมรภูมิข่าว มหากาพย์เลสเตอร์ซิตี้ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ฤดูกาลฟุตบอลนั้นก็เปรียบเสมือนนวนิยายเรื่องยาว ที่มีทั้งบทสุข บทเศร้า บทพลิกผัน ชนิดที่คนอ่านต้องลุ้นตามกันจนตัวโก่ง และสำหรับแฟนบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ บอกเลยว่าพล็อตเรื่องกำลังเข้มข้น จนแทบจะกลายเป็นละครหลังข่าว ที่มีทั้งดราม่า ความไม่แน่นอน และความหวังที่ริบหรี่ แต่ก็ยังพอมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ให้พอชื่นใจกันอยู่บ้าง ม่านแรก มหากาพย์เก้าอี้กุนซือ ใครกันแน่จะได้นั่งบัญชาการทัพ เริ่มต้นกันที่ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุด ดุจไฟบรรลัยกัน นั่นก็คือสถานการณ์บนม่านนั่งกุนซือของ King Power Stadium ครับพี่น้อง หลังจากการประกาศปลดรูทแวนนิสเทอร์รอยออกจากตำแหน่ง ซึ่งว่ากันว่าจะเป็นการแยกทางกันอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ สาเหตุหลักๆ ก็หนีไม่พ้นเรื่องกฎการเงิน ที่สโมสรต้องรัดเข็มขัดกันอย่างหนักหน่วง ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในยุคสมัยที่เงินคือพระเจ้าในวงการฟุตบอล มาร์ตี้ ซิฟูเอนเตส อดีตกุนซือของ QPR ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ด้วยสัญญา 3 ปี ซึ่งท่านประธานสโมสรอัยวัฒน์ศรีวัฒนาภรา ก็ออกมากล่าวต้อนรับ และแสดงความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม ว่ามาติจะมีบทบาทสำคัญในการผลักดันสโมสรสู่ความสำเร็จ ด้วยปรัชญาฟุตบอลแนวสมัยใหม่ ที่เน้นการพัฒนารูปแบบการเล่นอย่างมีระบบ เขาจะทำงานร่วมกับผู้ช่วยชาวีคาม ซึ่งเคยร่วมงานกันที่ QPR มาก่อน ซีฟูเอนเตสมีผลงานที่น่าประทับใจกับ QPR โดยพาทีมหนีตกชั้น และจบอันดับ 18 ในฤดูกาล 2023 รวมถึงประสบการณ์คุมทีมในลีกสวีเดน นอร์เวย์ สเปน เนเธอร์แลนด์ และเดนมาร์ก มาติ ซิฟูเอนเตส จะเข้ามาเตรียมทีมสำหรับเกมเปิดฤดูกาลแชมเปี้ยนชิพที่จะพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในวันที่ 10 สิงหาคม เวลา 22 นาฬิกา 30 นาที เวลาประเทศไทย มุมมองส่วนตัว ผมมองว่าการได้มาติ ซิฟูเอนเตสมาคุมทีมนั้น เป็นเหมือนการวัดใจครั้งใหญ่ของสโมสรครับ เพราะแม้ว่าเขาจะมีปรัชญาการทำทีมที่น่าสนใจ และประสบการณ์ที่หลากหลายในยุโรป แต่การเข้ามาคุมทีมที่เพิ่งตกชั้นจาก Premier League และมีความคาดหวังสูงลิ่วว่าจะต้องเลื่อนชั้นกลับไปในทันทีนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ การที่เขาสามารถพาทีมหนีตกชั้นกับ QPR ได้ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า และสร้างแรงกระตุ้นให้ทีมได้ดี แต่เลสเตอร์ซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพนั้นแตกต่างออกไป เพราะเป้าหมายคือการล่าแชมป์หรืออย่างน้อยก็ต้องเลื่อนชั้น ซึ่งต้องใช้การบริหารจัดการที่แตกต่างกันออกไปครับ การที่สโมสรไม่มีการซื้อผู้เล่นใหม่เลยจนถึงตอนนี้ทำให้ภาระหนักอึ้งตกอยู่กับมาติในการจัดการกับผู้เล่นชุดเดิมที่มีอยู่มากครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูว่าจิ้งจอกสยามได้สอบถามความเป็นไปได้ เกี่ยวกับการดึงตัวแดนนี่โร กุนซือหนุ่มชาวเยอรมันของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มาร่วมทัพ แถมยังมีรายงานจากสื่ออย่างเมสปอร์ตเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ว่าแดนนี่โรไม่ได้มาร่วมคุมซ้อมพรีซีซั่นกับเวนส์เดย์แถมยังไปพูดคุยกับผู้เล่นซีเนียร์ของทีมเพื่อบอกลาอีกด้วย ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้ความน่าจะเป็นในการที่แดนนี่โรจะมาคุมเลสเตอร์ซิตี้นั้น พุ่งสูงปรี๊ดปรี๊ดจนแทบจะแตก 90%เลยครับ แดนนี่โรนั้นเป็นกุนซือหนุ่มไฟแรง เกิดเมื่อปี 1989 34 ปี มีสไตล์การทำทีมที่ยืดหยุ่น flexibility สามารถปรับแท็กติกได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเจอทีมใหญ่หรือทีมเล็ก เขาเน้นการทำ counter attack ที่ดี การเล่นแบบ middle block บีบพื้นที่ตรงกลาง และการโจมตีทางปีก รวมถึงการยิงไกล แผนที่ใช้บ่อยคือ 4-2-3-1 และบางครั้งก็เล่น 5-4-1 จุดเด่นคือการ pressing ในบางจังหวะ และการที่ฟูลแบ็กจะคอยวิ่งขึ้นลงเพื่อสนับสนุนการเล่น สถิติการคุมเวนส์เดย์คือ 89 นัด ชนะ 34 เสมอ 19 แพ้ 36 แต่ก่อนหน้านี้แดนนี่โรจะกลายเป็นเต็งหนึ่งแบบสายฟ้าฟาด ก็มีชื่อของชอนไดช์อดีตกุนซือเบอร์ลี่ และเอเวอร์ตัน เป็นเต็งหนึ่งมาก่อน เหตุผลสำคัญที่ทำให้ไดช์ได้รับความสนใจในตอนแรก คือการที่เขาไม่ต้องเสียค่าชดเชย ในการดึงตัวมาจากทีมเก่า แต่ประเด็นก็คือ สไตล์การทำทีมของชอนไดช์นั้นค่อนข้างน่าเบื่อสำหรับแฟนบอล เน้นผลการแข่งขัน เน้นบอล direct และต้องมีกองหน้าตัวใหญ่ที่พักบอลได้ดี ซึ่งพอมาเทียบกับแดนนี่โรที่ดูจะมีความสดใหม่กว่า และดูเป็นสไตล์ที่กล้าได้กล้าเสีย ผมในฐานะผู้สื่อข่าวก็ยังเชียร์แดนนี่โรมากกว่าครับ เพราะตั้งแต่ดูเลสเตอร์มา ก็ยังไม่เคยเห็นกุนซือเยอรมันมาคุมทีมเลย แต่ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ระบุว่าเลสเตอร์ได้กุนซือคนใหม่แล้วในวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ซึ่งก็คือมาติซิฟูเอนเตส แสดงว่าข่าวของแดนนี่โรก็คงเป็นเพียงการพิจารณาเบื้องต้น ก่อนที่จะตัดสินใจขั้นสุดท้ายครับ มุมมองส่วนตัว ผมมองว่าการที่มาติซิฟูเอนเตสเข้ามาคุมทีมนั้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยครับ การที่เขาเน้นปรัชญาฟุตบอลสมัยใหม่ น่าจะช่วยสร้างความตื่นเต้น และสไตล์การเล่นที่น่าดูยิ่งขึ้นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งแฟนบอลเองก็น่าจะโหยหาฟุตบอลที่ดูสนุกสนาน มากกว่าแค่เน้นผลอย่างเดียว โดยเฉพาะในลีกแชมเปี้ยนชิพที่ต้องเล่นกันถึง 46 เกม การที่เขามีประสบการณ์หลากหลายในลีกยุโรป ก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการปรับตัวให้เข้ากับบริบทของฟุตบอลอังกฤษ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนชอนไดช์หรือประสบการณ์ใน Premier League เหมือนรูดวันนิสเทรอย แต่บางครั้งความสดใหม่ก็อาจเป็นใบเบิกทางสู่ความสำเร็จครั้งใหม่ได้ เหมือนคำกล่าวที่ว่า คลื่นลูกใหม่ ย่อมซัดคลื่นลูกเก่าเสมอแหละครับ และก่อนที่มาติซิฟูเอนเตสจะเข้ามาเต็มตัว การซ้อมพรีซีซั่นของเลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องดำเนินไปภายใต้การคุมทีมชั่วคราวของแอนดี้คิง อดีตกองกลางจอมขยันของทีม พร้อมทีมงานสตาฟและทีมฟิตเนส ซึ่งก็ถือว่าเป็นกัปตันเรือที่มารับหน้าที่ในช่วงที่พายุยังไม่สงบดีนัก เพราะนักเตะหลายคนก็ยังคงมารายงานตัวและเริ่มซ้อมกันแล้ว มีการวิ่งและกิจกรรมเบื้องต้น เพื่อปรับสภาพร่างกายก่อนการซ้อมจริงจัง ม่านที่ 2 ตลาดนักเตะมีแต่ข่าวออกไม่มีเข้า ถ้าพูดถึงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ของเลสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่าเป็นดุจการปิดบัญชีเสียมากกว่าการเปิดตลาดครับ เพราะจนถึงตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ยังไม่มีการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่แม้แต่คนเลยครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะเหลือเวลาอีกเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้น ก็จะเปิดฤดูกาลแชมเปี้ยนชิพแล้ว ข่าวออก การจากไปของตำนานอย่างเจมี่วาร์ดี้ถือเป็นข่าวใหญ่ที่สุดที่สะเทือนใจแฟนบอลจิ้งจอกสยามมากที่สุด หลังจาก 13 ปีที่รับใช้สโมสรอย่างภักดี ลงสนามเกือบ 500 นัด ยิงไป 200 ประตู คว้าแชมป์ Premier League FA คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์วาร์ดี้คือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและชัยชนะ การจากไปของเขาเมื่อหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็เปรียบเสมือนการปิดฉากตำนานบทหนึ่งของสโมสร ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าใจหายยิ่งนัก นอกจากวาร์ดี้แล้วยังมีผู้เล่นอีกหลายคนที่หมดสัญญาและย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัว เช่น แดนิล ไอเวอร์เซนไปเพรสตันนอร์ทเอนด์และแดนนี่วอร์ดไปเร็กแซม ส่วนอัสเมียเบโกวิช นายทวารจอมเก๋าวัย 38 ปี ที่เคยคว้าแชมป์ Premier League กับเชลซี ก็ตกลงที่จะย้ายมาร่วมทัพแบบฟรีเอเจนต์เช่นกัน ซึ่งจะมีการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญา 1 ปีในสัปดาห์หน้า มุมมองส่วนตัว การที่วาร์ดี้จากไปนั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ตามกาลเวลาครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือสัญลักษณ์ของสโมสร การที่สโมสรยังไม่มีการเสริมทัพเลยแม้แต่คนเดียว ในขณะที่ต้องเสียผู้เล่นคนสำคัญไปเรื่อยๆ นั่นเป็นเรื่องที่น่าหนักใจยิ่งนัก มันเหมือนกับว่าบ้านกำลังทรุด แต่ยังไม่มีใครมาซ่อมเลยครับ การได้อัสเมียเบโกวิชมาแบบฟรีๆ ก็ถือเป็นข่าวดีเล็กๆ ท่ามกลางข่าวร้ายครับ อย่างน้อยก็ได้ผู้รักษาประตูมากประสบการณ์มาช่วยทีมในแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งเขาเองก็เคยคว้าแชมป์ Premier League มาแล้ว ประสบการณ์ของเขาน่าจะช่วยทีมได้อย่างมากครับ ข่าวลือ ขาออกที่น่าจับตา บิลาเอลคานูส กองกลางชาวโมร็อกโกรายนี้กำลังตกเป็นเป้าหมายของปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์หรือ 30 ล้านยูโร และยังมีข่าวว่าบาเยอร์เลเวอร์คูเซนก็ให้ความสนใจที่จะดึงตัวไปแทนที่มูซาเดียบีที่ย้ายไปแอสตันวิลล่า ส่วนตัวผมมองว่าถ้าได้ 60 ล้านปอนด์จะดีมาก แต่ก็ไม่แน่ใจว่านักเตะอยากจะอยู่กับทีมต่อหรือไม่ การตกชั้นของทีมทำให้โอกาสในการย้ายทีมของเขามีสูง ซึ่งถ้าต้องขายจริงๆ ก็ขอให้ได้ราคาดีๆหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็เอาเงินมาเสริมทัพให้ทีมได้บ้าง วิลเฟรด นีดีกองกลางตัวรับชาวไนจีเรียรายนี้ มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเพียง 9 ล้านปอนด์เท่านั้นหากทีมตกชั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกแสนถูกสำหรับนักเตะระดับเขา และกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมใน Premier League เช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตัน รวมถึงทีมจากสเปนอย่างเรอัลเบติส ถ้าเขาต้องไปจริงๆ ก็คงต้องทำใจ เพราะเป็นไปตามเงื่อนไขสัญญา แต่ 9 ล้านปอนด์นี่มันเหมือนลดแลกแจกแถมยังไงชอบกล คอเนอร์โคดี้กองหลังประสบการณ์สูงรายนี้ก็มีข่าวว่าเรนเจอร์สให้ความสนใจ และด้วยสัญญาที่เหลือเพียงปีเดียว ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะย้ายออกไป หากได้เงินจากการขายก็น่าจะดีกว่าปล่อยไปแบบฟรีๆครับ จอช บราวน์ฮิล กองกลางจากเบอร์ลี่ ที่เลสเตอร์ได้ยื่นข้อเสนอสัญญามหาศาลให้พิจารณา ซึ่งเขามีสไตล์การเล่นที่ดุดัน ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย คล้ายนีดี้ในช่วง prime แม้ว่าสโมสรจะมีกองกลางเยอะ แต่โอลิเวอร์ สคิปเป็นคนเดียวที่คาดว่าจะอยู่ต่อ การเข้ามาของบราวฮิลอาจเป็นการทดแทนการจากไปของนีดีซูมาเร่หรือวิงส์ที่มีอนาคตไม่แน่นอน ส่วนตัวแล้วผมมองว่าบราวฮิลเป็นนักเตะที่ดีและมีประสบการณ์ใน Premier League ครับ การได้เขามาจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแผงกลางได้แน่นอน โดยเฉพาะเมื่อเขาน่าจะมีค่าเหนื่อยที่สมเหตุสมผลกว่านักเตะหลายคนครับ ปัญหานักเตะล้นทีม มาติซิฟูเอนเตสกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาช้างในห้อง นั่นคือนักเตะอาชีพในทีมชุดใหญ่ที่มากกว่า 30 คน ซึ่งผู้จัดการทีมคนใหม่ต้องตัดสินใจปล่อยออกไป นักเตะหลายคนมีอนาคตไม่แน่นอน เช่น คาเลบโอโคลี บูบาคารีซูมาเร่ Patson Daka วิกเตอร์คริสเตียนเซน แมสเฮอร์แมนเซน วาลเฟส และสเตฟี่มาวีดีดี รวมถึงริคาโดเพเรรา ซึ่งการซ้อมพรีซีซั่นวันแรกก็มีนักเตะหลายคนมารายงานตัวและเริ่มซ้อมกันแล้ว สื่ออย่าง Sportsmo ก็ได้อัปเดตรายชื่อนักเตะที่ย้ายออกอย่างเป็นทางการแล้ว โดยส่วนใหญ่เป็นนักเตะที่หมดสัญญา มุมมองส่วนตัว ผมมองว่าสถานการณ์ขาออกของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้เป็นเหมือนการชักเนื้อที่น่าเจ็บปวดครับ การที่ต้องขายผู้เล่นสำคัญออกไป เพื่อรักษาสมดุลทางการเงิน Financial Fair Play และไม่สามารถเซ็นผู้เล่นใหม่เข้ามาได้เลยนั้นทำให้ทีมอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะการเสียบิลาลเอลคานูสและวิลเฟรดนีดีซึ่งเป็นกำลังหลักที่จะช่วยแบกทีมในแชมเปี้ยนชิพได้สบายๆ ถ้าพวกเขายังอยู่ สถานการณ์นี้มันเหมือนเรือรั่วกลางทะเลที่ต้องพายไปซ่อมไปในเวลาเดียวกันครับ แต่ในเมื่อมันคือความจำเป็น ก็ต้องหวังว่าบอร์ดบริหารจะสามารถบริหารจัดการการขายนักเตะให้ได้ราคาดีที่สุด และสามารถนำเงินที่ได้มาต่อยอดในการสร้างทีมขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ม่านที่ 3 ชุดแข่งใหม่ สปอนเซอร์ฉาวโฉ่สุ่มเสี่ยงโดนแบน มาถึงเรื่องเครื่องแบบที่แฟนบอลจะใส่เชียร์ทีมรักกันบ้างครับ ชุดแข่งใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้สำหรับฤดูกาล 2025-2026 ได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วครับ หรืออาจจะหลุดออกมาก่อนก็เป็นได้ ซึ่งชุดเหย้ายังคงเป็นสีน้ำเงินคลาสสิก มีลาย pinstripe แนวตั้งเล็กน้อย และมี detail สีทองที่ไหล่และด้านข้าง ส่วนชุดเยือนได้รับแรงบันดาลใจจากชุด third kit ฤดูกาล 1995 ถึง 96 มีลวดลายซิกแซกโดดเด่น และที่ฮือฮาที่สุด คือชุด third kit สีชมพูเข้มตัดดำ ซึ่งเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ใช้สีนี้ ครั้งแรกคือฤดูกาล 2019 และไม่ได้มีปัญหาเรื่องชุดแข่งนี่แหละครับ ที่ทำให้ชุดแข่งใหม่กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงยิ่งกว่าอุณหภูมิในฤดูร้อน คือเรื่องของสปอนเซอร์หน้าอกใหม่ K-Best ครับ K-Best เป็นบริษัทรับพนันออนไลน์ที่ไม่เป็นที่รู้จัก และที่สำคัญคือผิดกฎหมายในบางพื้นที่ทำให้เกิดความกังวลอย่างมากว่า การเซ็นสัญญากับสปอนเซอร์รายนี้ อาจทำให้เลสเตอร์ซิตี้ถูก Premier League แบนไม่ให้ใช้สปอนเซอร์หน้าอกที่เกี่ยวข้องกับการพนัน ตั้งแต่ฤดูกาล 2026 เป็นต้นไป แม้ว่าจะมีข่าวว่าดีลนี้จะอยู่แค่ฤดูกาลเดียวก็ตาม การเปิดตัวชุดแข่งจึงต้องล่าช้าออกไป เพราะปัญหาเรื่องสปอนเซอร์นี่แหละครับ มุมมองส่วนตัว ผมมองว่าเรื่องชุดแข่งนี่เป็นเหมือนดาบสองคมครับ ด้านหนึ่งคือดีไซน์ใหม่ๆ โดยเฉพาะชุด third kit สีชมพูนั้นดูโดดเด่นและน่าสนใจ แต่เรื่องสปอนเซอร์ K-Bet นี่สิครับ ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง มันเหมือนการเล่นกับไฟที่สุ่มเสี่ยงต่อการโดนลงโทษในอนาคต ผมไม่แน่ใจว่าการตัดสินใจนี้มาจากความจำเป็นทางด้านการเงินที่สโมสรต้องเผชิญอยู่ หรือเป็นเพียงการมองข้ามถึงผลกระทบที่จะตามมาในระยะยาว หวังว่าทางสโมสรจะมีแผนสำรองที่ดีรองรับสถานการณ์นี้ เพราะชื่อเสียงของสโมสรนั้นสำคัญกว่าผลประโยชน์ระยะสั้นเพียงฤดูกาลเดียวครับ เหมือนคำที่ว่า เสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่ายนั่นแหละครับ ม่านที่ 4 การเตรียมตัวสู่สนามรบแชมเปี้ยนชิพ ความหวังที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย หลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องราวร้อนๆ ทั้งเรื่องกุนซือ การย้ายทีม และชุดแข่ง มาดูการเตรียมตัวพรีซีซั่นของจิ้งจอกสยามกันบ้างครับ แม้จะยังไม่มีผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการในช่วงแรก แต่การซ้อมก็เริ่มขึ้นแล้ว ภายใต้การดูแลของแอนดี้คิงซึ่งก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมขั้นพื้นฐาน โปรแกรมพรีซีซั่นเลสเตอร์ซิตี้มีกำหนดการลงสนามอุ่นเครื่องกับพีเตอร์โบโรในวันที่ 5 กรกฎาคม เวลา 6นาฬิกา30 นาที เวลาไทย ซึ่งถือเป็นเกมแรกของการเตรียมทีม และในวันที่ 25 กรกฎาคมเลสเตอร์ซิตี้ได้ลงสนามอุ่นเครื่องและเอาชนะคาปาตี้ลีฟไปได้ 2-1 โดย Patson Daka ยิงได้ทั้ง 2 ประตู 1 จุดโทษ นอกจากนี้ยังมีเกมสำคัญกับ FC เคิลและฟิออเรนติน่าและจะเปิดฤดูกาลแชมเปี้ยนชิพด้วยการพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในวันที่ 10 สิงหาคม มุมมองส่วนตัว ผมมองว่าการที่ทีมยังไม่มีความชัดเจนเรื่องผู้จัดการทีมในช่วงต้นพรีซีซั่นและยังไม่มีการเสริมทัพใหม่เลยนั้น เป็นเหมือนสัญญาณอันตราย ที่ทำให้การเตรียมทีมไม่ราบรื่นเท่าที่ควรครับ การที่ต้องเผชิญหน้ากับลีกแชมเปี้ยนชิพที่มีความเข้มข้นสูง และต้องเล่นถึง 46 เกมต่อฤดูกาล โดยที่ทีมยังไม่ลงตัวนั้น เป็นเรื่องที่น่าหวั่นใจยิ่งนัก แต่ก็ยังพอมีข่าวดีอย่างการได้แอสเมียเบโกวิชมาช่วยเสริมทัพ และการที่ผู้เล่นตัวหลักหลายคนยังอยู่กับทีม ก็หวังว่ามาร์ตี้ซิฟูเอนเตสจะสามารถรีดศักยภาพของผู้เล่นที่มีอยู่ และสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาใหม่ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อเป้าหมายเดียวคือการกลับสู่ Premier League ในทันทีครับ เหมือนคำที่ว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอแหละครับ แฟนบอลเองก็คงต้องอดทนและให้กำลังใจทีมกันต่อไป เพราะเส้นทางยังอีกยาวไกลนัก บทสรุป มุ่งสู่แชมเปี้ยนชิพด้วยใจที่เต็มเปี่ยม โดยรวมแล้วสถานการณ์ของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นเหมือนการผ่าตัดใหญ่ที่จำเป็นต้องเกิดขึ้น การจากไปของตำนานอย่างเจมี่วาร์ดี้และการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีมไปสู่มาร์ตี้ซีฟูเอนเตส รวมถึงความไม่แน่นอนในตลาดนักเตะที่มีแต่ขาออกไม่มีขาเข้า และประเด็นเรื่องสปอนเซอร์ชุดแข่งที่สุ่มเสี่ยง ล้วนเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของสโมสร แต่ถึงแม้จะเต็มไปด้วยความท้าทาย จิ้งจอกสยามก็ยังคงเดินหน้าเตรียมทีมต่อไป ด้วยความหวังที่ว่าการปรับโครงสร้างครั้งนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในอนาคต แฟนบอลเองก็คงต้องยืนหยัดเคียงข้างทีมรักต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เพราะในโลกของฟุตบอลนั้น ลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ และบางทีการถอยหนึ่งก้าวอาจเป็นการกระโดดที่สูงกว่าเดิมในที่สุดก็ได้ ใครจะรู้จริงไหมครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ